สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำท่าดิบเพลง
สาวเชียงขวางค่ะ
เพลงนี้จะมีอยู่ 6 8 นะคะ แต่คลิปนี้เราจะเล่นแค่ 2 ทิศทางค่ะ คือด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ไปค่ะ เริ่มแปดแรกค่ะ ใช้ขาขวาก้าวไปข้างหน้าค่ะ ไปค่ะ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 8 2 ค่ะ
1 2 3 และ 4 5 6 7 และ
8 3 ค่ะ
1 2 3 และ 4 5 6 7 และ
8 4 ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
8 5 ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
8 6 พร้อมเป็นทิศค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
จบค่ะ แล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะ ไปค่ะ ด้านหลังต่อเนื่องเลยนะคะ เริ่มค่ะ
1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ แล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เราก็จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกลุ่มพวกเราด้วยนะคะ จากสมาชิก
มักม่วน ชวนเต้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ